เช้าไปทําบุญมาด้วยทําบุญค่ะทําบุญเลี้ยงอาหารกลางวันน้องมเมาอ์ไยังกับเมาอันรสรสก๋วยเตี๋ยวแล้วกะ็จะมีน้านําหวานแล้วก็ขนมอมืแต่คือเขากบบศึกษาแบบว่าคุณครูแบบเล็กน้อยอยากกินยัง้งเียนะค่ะคือเขาศึกษาก่อนคือแบบค,คุณคุณครูก็บอกว่าคือนมหนรืบปตอง เพราะว่าเพิ่นมีไปแล้วสิ็จนะเอาที่แบบว่าเน้นๆเลยว่าเด็กน้อยอยากกินหยังเสร็จนะแม่นแ่่พอทําเสร็จแล้วใช่มั้ยแล้วพอออก็มากับซี่บ้ามีอีกโรงเรียนนึงที่แบบไฟไหมอ่าคืออยู่ใกล้ๆกันก็เลยอ่ะเซ็กซี่กับสมทบซอยแล้วก็ไปไปซอยเพิ่นไปให้กําลังใจเด็กๆแล้วก็คุณคู่ค่ะทําไมปีนี้แม่ของมิจายไม่ทำพิธเด็กอ่ะที่จริงก็ทําทุกปีค่ะทําทุกปีแต่แต่ปีปีที่ผ่านมาคือทําทุกปีคือจะไปเลี้ยงอาหารกลางวันอ่าน้องนักเรียนที่บ้าน ที่โรงเรียนโคกอกอ,อีกเด็กไปอันนี้คือทำทุกปีตั้งแต่แม่เทพแม่เทพอยู่แล้วนะคะแต่ปีนี้คือเรามีงานมาที่7จ็แล้วตอนแรกว,ว่าจะกลับไปจัดเล็กๆที่บ้านยะโสแต่ว่ามันไก่แห้งกว่าจิกลับไปหอดบ้านมันกระจิไจ๋ไก่เนี่สินะก็เลยคิดว่าเอ้ยเราเคยมาสุบรรหอก็เลยคุยกับพี่เก่งพี่เก่งสุบรรหอก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ยก็มาใช้บริการของพี่เก่งที่สุบรรหอในราคาที่เป็นกันเองอีอฟซีกัเรียกร้องว่าุ้ยแม่อยากให้มาจัดอยู่อ่กรุงเทพ ก็เลยมากค่ะม่รถนี้แม่เห็นว <c oughs> ่า <c oughs> ให้ขับดีชิ้นใหญ่ประการใช่ <c oughs> เป็นรถในฝันค่ะแต่ว่าก็คือ <c oughs> ที่จริงนะชอบรถแบบคันใหญ่ๆอ่ารถคันใหญ่ๆถ้าเป็นรถเก่งอะไรคือเราเราเราไม่ไม่ค่อยชอบเพราะว่าบ้านเราอยู่บ้านนอกเวลาที่แบบลุมมันเยอะอะไรเงี้ยบ้านข้ามันลุมหลายก็เลยชอบรถคันใหญ่ๆเงี้ยค่ะทีนี้แม่ก็ซื้อเห็นว่ารถสองคันเนียของใช่อันนั้นก็คือให้ให้ครอบครัว <c oughs> ให้ลูกอ่าที่จะแบบไป ทำกิจกรรมไปเที่ยวไปโรงเรียนอะไรประมาณเนี้ยกลัวแม่แบบว่าหลายคนมองอุ้ยแม่จะไหวไหมอะไรอย่างแบบตีมตัวคนเดียวต้องไหวค่ะเพราะว่าเป็นคนที่ต้องคํานวณไว้แล้วว่าเราไหวไหมอ่าเราเราเราคิดว่าเราไหวเดือนเท่าไหร่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเราซื้ออะไรเราต้องคิดอยู่แล้วว่าเฮ้ยเราทําได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะนอกจากรถแม่แบบมองอะไรไปแบบจับได้ก็มี ไม่บอกใหญ่กว่ารถไหมคะต้องใหญ่กว่ารถสิแต่ก็คือต้อง่าขอเวลาทํางานก่อนเพราะว่าช่วงนี้ก็เข้าพรรษาแต่เราก็ขายของอยู่แล้วขายของออนไลน์ขายดีมากช่วงนี้ขายดีมากเป็นอะไรบ้างคะเป็นอาหารเสริมค่ะเป็นไฟเบอร์ดีถอกล้างลำไส้คอลลาเจนแล้วก็โลชั่นโลชั่นขายดีมากแล้วก็ แป้งแป้งขี้โอค่ะแต่ดีท็อกคอลลาเจนคือเราขายอยู่แล้วเราขายมาหลายปีแล้วก็จะมีลูกค้าประจําลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าอะไรอย่างเงี้ยใช่่ะแม่ไปบวชมาเป็นยงบ้างแบบทำไมถึงตัดสินใจที่จะไปะเข้าวัดปฏิบัติธรรมคะแที่จริงเคยเคยไปปฏิบัติธรรมเมื่อ6กหปีที่แล้วเราเคยไงเราเคยทําแล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยมันเนาะเราจะไปปฏิบัติได้ไหมแหละแต่เราเคยไปแล้วตั้งแต่7 หกเจ็ปีแล้วทีนี้มันมีวันหนึ่งที่นี่ลุยเขาเอ่ยเขาบอกว่าแม่แม่ต้อมบ่นไว้บ่นไว้บานเขาคือว่าขอไว้ตอนที่นี่ลุยประสบอุบัติเหตุขาหักอ่าเหมือนเหมือนจะแบบไม่รอดอย่างเงี้ยแม่แม่แม่ต้อมก็เลยอ่าบน่นบ่นว่าถ้าลูกหายอ่ะ,อะจะไปบวชให้เจ็ดวันก็คือผ่านมามนี่ลุยก็ไม่ไม่แข็งแรงเนาะก็นางก็เลยบอกว่าเหมือนช่วงเนี้ยเจ็บป่วยบ่อยอะไรเงี้ย นางก็เลยคิดว่าแม่ก็อยากให้ไปบวชหรือว่าเรายังไม่ไปทําในสิ่งที่เราขออะไรเงี้ยนี่ลุยก็เลยพูดบอกว่าหลังมันเกิดฉันจะไปบวชนะเอา้าไปวันไหนฉันไปด้วยสิเหมือนเราขอเพื่อนไปด้วยอา่าแล้วว่าฉันไปด้วยสิก็คือเราเคยทําเราทําได้อะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยก็เลยตอนแรกว่าจะไปเชียงรายพอดีมันมีงานเข้ามาวันที่7็เราก็เลยเลือกที่จะไปวัดใกล้ๆบ้านก็ปรากฏว่าก็ไปไปคือแบบดีมากวัดด่านวัดด่านพระอินทร์ที่มุกดาหารนะคะซึ่งเราไป เป็นคนที่ไม่มีความเชื่อเรื่องพื้สายมูอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ค่อยอ,ะอ่ะ <mm> เราก็มีบ้างแต่แต่เราไม่ไม่ค่อยเชื่อแล้วก็เรื่องพญานาคเราก็เชื่ออยู่นะแต่เราไม่ได้แบบม,มัเป็นเรื่องเป็นราวไม่ได้มูเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเราบางทีเห็นร่างทรงอะไรอย่างเงี้ยเรามองว่ามันเป็นอะไรที่เหมือนเล่นละครอะไรอางเงี้ยแต่พอเราไปสัมผัสจริงๆอะ่ะเฮ้ยคือเราขนลุกอะ่ะคือเราเจอกับกับตัวเองอ่าเวลาที่พระ้าจารย์พักเราหรือว่า อ่าอา,อาจารย์เขาบอกว่าอย่างเงี้ยยทำไมอาจารย์รู้อ่ะทั้งที่ทไม่เคยบอกใครไม่เคยบอกใครอย่างเงี้ยเหมือนรถเนี่ยรถ<ด>ไปจองนี่ลุยก็ไม่รู้เพื่อนสนิทเราไม่รู้เลยเราไปแอบ,บจองจองเงียบเงียบคนเดียวแล้วทีเนี้ยะ้าจารย์ทักบอกว่ามึงอยากได้รถใช่ไหมมึงจะเอารถเหรอ,อไรเงี้ยนี่ตกใจแบบว่าเฮ้ยทำไมรู้ไม่เคยบอกใครอย่างเงี้ยนี่ลุยกับต้อมก็นั่งฟังนี่เขาก็บอกว่า ไม่จริงหรอกมันจะไปเอารถอะไรมันเพิ่งออกมา <c oughs> อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแล้วอาจารย์คือพูดพูดทุกอย่างออกมาคือเฮ้ยแล้วใช่ค่ะมันตรงแล้วมันขนลุกแล้วแบบเฮ้ยมันมีจริงเหรอวะแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะเราเริ่มรู้สึกว่าเราศรัทธาเราศรัทธาอันนี้คือแล้วแต่ความเชื่อเนาะอ่าแต่ที่ไปปฏิบัติคือคือดีมากเรารู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเราออกมาแล้วเราสึกเย็นขึ้นนิ่งขึ้นจากที่เราเออจะนิ่งอยู่แล้วแต่ก็ นิ่งมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเราไปเห็นคอมเมนต์ที่ที่ว่าให้เราอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่จริงก็ไม่ค่อยดูอยู่แล้วแต่แต่ถ้าเราแบบแอบอ่าอาจจะแบบเผื่อไปเห็นหรือบางทีแฟนคลับแคบมาน้องเพียวเห็นหรือยังอะไรเงี้ยที่จริงเราก็อยากบอกว่าไม่ต้องแคบอะไรมาหรอกอะไรเงี้ยแต่ที่จริงแฟนคลับเขาก็เป็นห่วงอะไรเขาทักทักมาน้องเพียเห็นหรือย,อยังข่าวนี้หรือว่าคอมเมนต์นี้เพื่อแต่แต่ก่อนถ้าเราเห็นเห็นอะไรที่มันเป็นอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกแบบเงี้ยแต่แต่หลังจากไปบวชมาเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าอืม คือแบบโป่งแล้วก็ยิ้มอะยิ้มให้รู้สึกว่าใช่ค่ะเข้าใจเข้าใจเข้าใจมันมีเหตุและผลอะไรอย่างเงี้ยต่างๆอย่างเงี้ยเหมือนพระอาจารย์ท่านสอนดีมากและพูดเนะี่ยพูดแล้วทาให้เราคิดตามแล้วแล้วมันก็เป็นความจริงอย่างที่อาจารย์บอกอาจารย์พูดอย่างเงี้ยเพราะอาจารย์บอกอาจารย์สอนแบบเนี้ยนะให้ให้ปฏิบัติแบบนี้นะพอเราทำอะเฮ้ยมันได้ผลและเรามีความสุขมากขึ้นไปปฏิบ,ททบัติทมสามัญออกมารู้สึกมีความสุขมาก แม่ขนาดแบบในขนาดที่เราไปปฏิบัติธรรมก็ยังมีคนแบบุคนบาปเนาะตามแซ้ตามอะไรอยู่ตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบแม่รู้สึกไงบ้าแบบเขาก็ยังไม่หยุดเลยก็ไม่เป็นไรค่ะก็ทําก็ก็ถ้าแบบอ่าถ้าคุณมีความสุขก็ทําไปแต่เราก็ก็ก็อยู่ของเราแบบนี้เราก็มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่จริงก็ทําบุญไปให้นะ จริงๆอันนี้คือกวดน้าให้ให้กวดน้ําให้จริงๆแผ่เมตตาให้สําหรับคนที่แบบอาจจะไม่ชอบเราหรือคิดไม่ดีกับเราเงี่ยแล้วก็แผ่แผ่เมตตาให้มันเหมือนกับเหมือนเรารู้สึกว่าเราอาภัยอ่ะเรารู้สึกเรามองว่าเออไม่เป็นไรนะฉันอภัยให้เธอนะอะไรเงี้ยเหมือนกวดน้ําแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีนะถ้าเราคิดอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันสบายใจดีอ่ะใช่ค่ะรู้สึกดีแต่ถ้าใครที่แบบคิดไม่ดีหรือว่า ไม่ชอบอะไรเงี้ยเราก็ก็ปล่อยเขาไป,ไปมันไม่ใช่ความทุกข์ของเรามันอาจจะเป็นความทุกข์ของเขาใช่ใช่แม่หลังจากวันเกิดเนาะก็จะไปบัวโ่คอน<อ>เสิร์ตไปประเทศเลยย่างโงิน,นิดนึงที่จริงไม่ได้มีความคิดเลยว่<ม>า,าจะได้ไปแต่ว่าที่จริงอะ่ะเราก็เคยไปแล้วแหละอ่าตอนกลับไปกับพี่เดียนชยัยใช่ไหม,มก็คือก็มีคนติดต่อมาอะไรเงี้ยมาก็มาเจอเรื่องดรามา่มาก็าเ,าาเลยแบบ ก็ก็เลยเบรกไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบมาพี่เอร้านตำนานคนอีสานต้องขอบคุณพี่เอด้วยนะคะที่แบบว่าไปเที่ยวไหมอะไรเงี้ยแพลไปเที่ยวไหมไปค่ะเอ้ยฉันไม่ไม่บอกเธอเลยว่าเธอฉันจะพาเธอไปเที่ยวไหนอะไรเงี้ยไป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 ,ไปไหนก็ได้เออขอแบบสบายใจอะไรเงี้ยแต่พอพอเราบอกว่าเราจะไปเที่ยวใช่ไหมก็มีแฟนขับเขาก็ติดต่อมาหาพี่เอบอกว่าพี่อยากจัดงานเลี้ยงต้อนรับน้องแพวได้ไหมพี่พี่ชอบพี่ให้อยากให้กําลังใจเขาที่อยากเชิญเข้ามาอะไรเงี้ยก็จะมีแฟนขับ เป็นกลุ่มที่เขารวมตัวกันรวมตัวกันที่จะจัดงานต้อนรับเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จัดเป็นคอนเสิร์ตแพลพาวแล้วใครอยากมาร่วมก็อาจจะมีขายบาทอะไรอย่างเงี้ยมาร่วมจอยจยกันเงนี้ย mm hmm. หุ้ยดีอ่ะก็มีแปดอะ่ะแปะคอนเสิร์ตมีมีแปดงานที่ที่เราที่เราจะไป mm hmm. อ่าฮอลแลนด์ Holland. ที่จำได้นะฮอลแลนด์สว mm ิตเซอร์แลนด์เยอรมันเดนมาร์กเบลเยียมค่ะประมาณนี้ค่ะ mm hmm. แล้วก,ก็นอกจากนั้นเราก็ไปเที่ยว ก็จะมีไปเที่ยวที่ไหนบ้างก็ก็แล้วแต่พี่เอกจะพาไปค่ะก็ถือเป็นโอกาสดีแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีๆก็คิดว่าหลังจากนี้ก็น่าจะมีแต่สิงดีๆใช่มันมเหมือนเปฟ้าหลังฝนไหมแที่แบบเราเจออะไรมันหนักมากเลยเงี้ยตอนนี้ก็เจอแต่เรื่องดีๆแหละก็ก็รู้สึกว่าดีเริ่มดีขึ้นแต่พระอาจารย์บอกว่าอ่ามึงมึงเจอหนักหรือยังอะไรเงี้ยให้มันหนักเลยอาจารย์ก็พูดดีนะให้มันหนักเลย ให้มันหนักที่สุดเลยอ้บอกอย่างเงี้ยถ้าไม่เห็นทุกขก์จะไม่เห็นสุขเี่อาจารย์พูดอย่างเงี้ยเลยอ่าเพื่ออาจารย์พูดดีมากเพราะว่ามึงเห็นไหมพขาพูดท่าเจ้าอ่าขนาดท่ทธเจ้ายังไม่พ้นคำนินทาเลยอะไรเงี้ยเนาะเราก็ขอกล่าวถึงเนาะเหมือนถ้าอาจารย์ท่านสอนแล้วเราเราก็เออใช่อะไรเงี้ยมันทําให้เรารู้สึกว่าอุ้ยเราโอเคอะพอเราเราฟังแล้วเรารู้สึกว่ากาลังใจแล้วก็มัน มันสุขใจอ่ะมันมีความสุขแล้วก็ทําให้เราเย็ยนเย็นขึ้นจริงๆค่ะแล้วก็ใครที่อยากไปปฏิบัติธรรมอะไรก็ลองดูนะคะใครที่กําลังเครียดหรือมีปัญหาอะไรเงี้ยก,ก็ลองลองลองดูค่ะไม่แพ็รใครอยากจะเขาเรียกว่าอะไรวันนี้น้องเป็นถือว่าเป็นวันดีวันหนึ่งที่ผ่านมา,าจะขอบคุณตัวเองบ้างในปีที่แล้วค่อนข้างดราม่าจะหนักมากเลยนะวันนี้แบบก้าวผ่านอายุแบบสามสิบห้ามาแล้วเป็นสามสิบหกแล้วแม่ก็อันดับแรกคือต้องขอบขอบคุณตัวเรานี่แหละเนาะ <ừ. S 2> ขอบคุณตัวเราเองที่ <ừ. S 2> ขเข้มแข็ง ผ่านมันมาได้ก็อันดับแรกเลยคือเราต้องยอมรับความจริงทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอ่ะเพราะตัวเราเองนี่แหละอ่ะเราเราไม่ต้องไปโทษใครเลยคือเพราะตัวเราเองนี่แหละอ่ะเราต้องยอมรับความจริงว่าอะไรมันมันเกิดขึ้นแล้วเพราะอะไรเออโอเค แล้วก็มีสติแล้วก็เข้มแข็งเราต้องขอบคุณตัวตัวเราเองมากๆเลยที่ผ่านพ้นมันมาได้แล้วก็ประครับประคองทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นลูกอ่าครอบครัวแล้วก็ทีมงานทุกๆุกคนนะคะแล้วก็ขอบคุณ FC แฟนคลับที่อยู่เคียงข้างนะคะอยู่เคียงข้างกันมาตลอดให้กำลังใจกันมาตลอดแล้วก็ขอบคุณเรื่องราวทุกอย่างทั้งเรื่องไม่ดีทั้งเรื่องดีที่ผ่านเข้ามาในชีวิตทาให้เราเข้มแข็งเหมือนมันเป็นภูมิคุ้มกันให้เรา ให้เราได้เจอให้เราได้พบให้เราได้เห็นในสิ่งที่เราไม่เคยเจอสิ่งที่เราไม่เคยเห็นเราไม่เคยเจอดราม่าที่มันหนักขนาดนี้แต่เราก็ได้เจอและเราได้รู้วิธีวิธีการรับมือกับมันแล้วกําจัดมันยังไงอย่างเงี้ยค่ะทำให้เราได้อยู่ทุกๆวันเนี้ผ่านมันมาก็ถือว่าลม้มลุกคลุกคลานมาแต่ก็กลับมายืนได้เหมือนเดิมก็ขอบคุณมากๆค่ะ ก็เรื่องหนึ่งเรื่องลูกแล้วนีบางอย่างแชร์ก่อนในที่แม่เขาออกมาให้สัมภาษณ์ว่าน้องในจากเรียนยังมาอย่างเงี้ยแล้วเหมือนฝั่งพ่อพ่อจะออกมาไล่สดบอกว่าก็แล้วแต่เลยอย่างเงี้ยแบบคนก็เลยแบบเอาอีกแล้วอย่างเงี้ยไปแชร์่ันเลยก็เรื่องลูกไม่อยากให้มีดราม่าเนาะเราอ่าก็วางแผนในอนาคตใช่เราอยากอยากกอดลูกเราไว้อะไรอย่างเงี้ยก็อย่าดราม่าเลยนะขอร้องเรื่องเรื่องลูกเนาะ ใช่ไม่อยากให้ไปแตะลูกเลยอะไรอย่างเงี้ยเราเรารับได้แล้วเราเจอมาเยอะคือเราวางแผนไปแล้วในเรื่องของของลูกอ่ากับพ่อเขาเราก็คุยกันแล้วลูกจะอะไรยังไงก็ตามเราคุยแล้วในแชทในคุยในคลิปอะไรคือเราคุยกันหมดแล้วเพราะฉะนั้นขอให้มันเป็นเรื่องของครอบครัวเถอะอย่าคิดแทนอย่าตัดสินใจแทนเพราะว่ายัางไงคนเป็นแม่ก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกอยู่แล้วอืม ก็เชื่อมั่นในตัวหนูว่าหนูจะนําพาลูกไปในทางที่ดีค่ะแล้วก็หาที่เรียนดีๆให้เขาใช่แล้วก็ในเรื่องของค่าเทอมในเรื่องของค่าใช้จ่ายแพลวก็มีปรึกษากับพ่อเขาแล้วว่าอ่าเราไหวกันเท่าไหร่ค่าเทอมต่อปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็คุยกันใช่ค่ะแต่ตอนนี้ยังยังไม่สรุปว่าโรงเรียนไหนค่ะน่าจะเป็นพรุ่งนี้ที่อาจที่จะไปสรุปค่ะโรง,งเรียนแบบว่าระดับนานาชาติอินเตอร์ก็้นนานาชาติอินเตอร์หรืออาจาอาจะเอกชน ก็เด,ดี๋ยวเดี๋ยวรอรดูน่าจะแถวนี้แหละแถวรังสิตปทุมนี่แหละค่ะไม่แถวแบบว่าเขาเรียกวันโมงทางพุทธของลูกสอง,งวันยังไงบ้างนะแบบอยางให้เขาเติบโต,ตไปมี่ที่พัหนาอะไรอย่างเงี้ยเอาตามเขาเลยเขาชอบอะไรแต่นาริตานี่ดูแล้วเขาชอบกิจกรรมอ่าเพราะว่าหนูรู้ไหมว่าวันหยุดนี่ยแม่จะพาหนูไปเรียนเต้นนะเหรอคะแล้วแม่จะไปเฝ้าหนูไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาหน้าลาเขาแบบเนี่ยแล้วตอนแรกบอกว่าแม่จะย้ายโรงเรียนให้หนูร้องไห้ แม่หนูไม่ไปนะหนูคิดถึงเพื่อนอันนี้เขาพูดเลยบอกว่าเขาไม่ไปเขาคิดถึงเพื่อนแล้วแล้ววันนี้นั่งคุยมีโอกาสนั่งคุยกับลูกไปทําบุญมาเสร็จใช่ไหมคะแล้วก็เลยแบบแม่ขอคุยกับหนูหน่อยมานั่งคุยโซฟากับลูกสองคนแล้วว่าหนูลูกไหมแม่จะให้หนูมาเรียนแถวนี้นะลูกอ่าหนูฟังแม่ก่อนนะคือนาติตาเขารู้เรื่องแล้วเขาจะนั่งฟังแม่อยากให้หนูมีอนาคตที่ดีแล้วแม่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับหนูอ่หนูมาเรียนที่เนี่ย เพื่อนเยอะกว่าที่นั่นอีกอะไรเงี้ยเราเหมือนทําให้ลูกรู้สึกว่าอ่าจะได้ไม่เหงาอะไรเงี้ยแล้วเรียนที่นี่นะหนูจะได้เรียนเต้นด้วยเรียนร้องเพลงด้วยเรียนดนตรีด้วยอะไรเงี้ยเขาก็ฟังมันดีไหมลูกดีค่ะแล้วหนูแล้วแล้วแล้วหนูคิดถึงเพื่อนไหมละ่ะคิดถึงคิดถึงกิมกอยเพื่อนเขากิมกอยหนูคิดถึงกิมกอยไม่ aman, g g เป็นไรลูกเดี๋ยวแม่พาไปเยี่ยมเพื่อนอะไรเงี้ยโอเคไหมวันเนี้ยไม่ร้องไห้เลยคือปกติถ้าพูดเรื่องว่าย้ายโรงเรียนนางจะร้องไห้เลย ก็จะ,จะกอดบอกว่าแม่หนูไม่ไปแล้วร้องไห้เลยแล้วบางทีแอบคุยกับป้าไม่ได้เอ่ยว่าอย้ายโรงเรียนนางได้ยินนางได้ยินว่าคําคําว่าโรงเรียนแค่นั้นแหละไม่ได้บอกว่าจะย้ายหรืออะไรนางวิ่งมากอดแล้วร้องไห้แม่หนูไม่ย้ายโรงเรียนแต่วันนี้น้องมีเหตุผลมาแล้วเราคุยกับเขาอืเขาก็โอเคเขาบอกว่าได้ค่ะก็คือเหมือนว่าพ่อของูก็จะมา ใช่ค่ะ,ะาาใช่ค่ะป้ากับลุงก็จะย้ายมาอยู่ที่นี่เลยแต่ลุงก็จะเที่ยวไปเที่ยวมาเพราะมีงานค่ะมีงานแต่พลวก็แพนไว้แล้วแหละว,ว่าจะให้ป้ากับลุงทําอะไรซึ่งถ้าถ้าป้ากับลุงมาอยู่เขาจะมองว่าไร้สาระหรือเปล่าเขามาอยู่แล้วน้องต้องมาดูแลเขาต้องหาเงินมาซัพพอร์ตเขาด้วยอะไรเงี้ยคือป้ากับลุงเขาเคยทํางานแล้วเขาเขาก็กังวลว่าเราจะรับผิดชอบคนเดียวไว้เหรอ อะไรอย่างเงี้ยก็มองธุรกิจไปแล้วใช่ไหมใช่แล้วก็มองไว้แล้วว่าจะให้ป้าทําอะไรจะให้ลุงทําอะไรแต่ต้องให้ค่อยเขาค่อยๆทําอืมเพราะว่าเขาอาจจะยังปรับตัวไม่ได้มาใหม่ๆก็ยังอาจจะพาเขาเที่ยวไปเที่ยวมาระหว่างเยสกับบ้านกับกับอประทุมอย่างเงี้ยค่ะอ่าแต่เขาเพื่อนๆที่ ย่าโสภาใจหายว่าแบบว่าจะไปจริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่บกโอ้ยเป็นไรเดี๋ยวกลับไปก็ไปเจอกันอยู่ดีแหละอ,อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เป็นการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่ป้ากับลุงเขาไม่เคยมาอยู่ในเมืองแบบเนี้ยเขาแต่เขาทําได้เพื่อหลานเขาบอกว่าเขาไม่อยากไปหรอกอะจริงๆแต่ถ้าหลานอยู่ไหนเขาก็ไปได้หมดเชิญท้ใหญ่ซื้อบ้านนี่จะซื้อบ้านหลังใหม่ให้ท <laughs> ั้งสองคนไหมนะเร <laughs> าติดตามเราติดตามยังไม่สรุปเพราะว่ามันยังไม่แน่ชัดอย่างเงี้ยค่ะเราขอให้มันชัวร์ก่อน แต่ก็อยากให้ลูกได้แบบอยู่สุขสบายใช่แต่ที่จริงเรามีบ้านอยู่แล้วที่ลำลูกกาที่ปทุมอยู่แล้วค่ะแต่ก็ดูก่อนดูกําลังเราด้วยดูแนวโน้มในเรื่องของธุรกิจด้วยนะคะฝาแม่แฟนฝากแม่แฟนฝากเนาะกับคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นทัวร์ยุโรปแล้วก็ฝากขอบคุณกำลังใจค่ะก็ช่วงนี้ก็ยังทําแสงทองสัญจรให้ให้ครบให้ครบบ้านนักร้องทุกคนแต่ถ้ามันไม่ครบเพราะว่าเราต้องไปยุโรปเดี๋ยวเราจะมาเก็บตกทีหลัง นะคะเพราะว่าแม่แม่แฟนคลับก็อยากเห็นบ้านแต่ละคนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือแน่นอนว่าเดี๋ยวจะทาให้ให้จบให้ครบแน่นอนแล้วก็ถ้ามีแฟนคลับท่านไหนที่อยากให้เราไปอ่าเดี๋ยวเราทําอัรรันจอนบ้านแฟนคลับอย่างนี้ด้วยแต่ขอให้แบบถ้าเข้ามาคุยกันว่าอะไรยังไงเนาะถ้ามีโอกาสก,ก็คือไปแน่นอนนะคะแล้วก็ขอฝากฤด,ดูการใหม่ที่จะเปิดวงนี้คือน่าจะเป็นต้นเดือนตุลาคมปีนี้จะไปเปิดฤด,ดูการที่บ้านน้องเพลงพิีระดาแหม,แมแยังไงบ้างกี่ลา้านทีตอนนี้คือตัดชุดไว้แบบ ตอนนี้คือหมดเงินเป็นล้านแล้วกับเรื่องชุดและเรื่องโชว์ mm hmm. แต่คือซุ่มๆกันไว้อ่ะค่ะซุ่มๆกันไว้แต่เราเราแบบเราทุ่มไปแล้วอ่าแล้วก็หลังหลังไอ้ก่อนที่จะไปยุโรปเราก็จะซ้อมซ้อมกันไปเลยในเรื่องของโชว์ใหม่ mm hmm. เพลงใหม่ะอะไรเงี้ยค่ะ mm hmm. ก็ฝากติดตามด้วยรับรองว่าเราจะทําให้เต็มที่สุดความสามารถดีไม่ดีก็แล้วแต่แฟนคลับจะพิจารณาและตัดสินแต่แน่นอนว่าเราจะทําให้ดีที่สุดไม่อยากให้แฟนคลับต้องผิดหวังกับผลงานของเราแน่นอนค่ะค่ะโอเคค่ะค่ะ